เลโอนาร์โด สปินาโซลาชีวิตที่โชคชะตาเล่นตลกแต่กลับไม่เคยหยุดเขาได้ ในทุกทัวร์นาเมนต์ใหญ่ของเกมทีมชาติไม่ว่าจะเป็นฟุตบอลโลกฟุตบอลยูโรหรือศึกชิงแชมป์ในแต่ละทวีปมักจะมีนักเตะที่ทำผลงานได้ดีจนแจ้งเกิดขึ้นมาและสามารถต่อยอดไปเป็นแข้งระดับแนวหน้าของโลกได้นะครับซึ่งหากย้อนกลับไปในศึกยูโรที่ผ่านมามีแข้งหลายคนที่สามารถแจ้งเกิดได้เช่นกันทว่ามีนักเตะหนึ่งคนครับที่ต้องบอกว่าจังหวะชีวิตของเขาน่าเสียดายเป็นอย่างมากเขาคนนั้นคือเลโอนาร์โด สปินาโซลาที่สามารถแจ้งเกิดเป็นดาวเด่นในศึกยูโรและถูกคาดว่าจะกลายเป็นแข้งเนื้อหอมที่ทีมยักษ์ใหญ่ต่างหมายตาและดึงตัวไปร่วมทีมแต่ว่าเจ้าตัวดันต้องมาพบกับอาการบาดเจ็บหนักจนจะต้องพักรักษาตัวเป็นเวลานานร่วมครึ่งปีทำเอาฟอร์มเด่นที่เจ้าตัวฉายแสงในศึกยูโรพังลงไปในพริบตาเลยครับหากแต่นี่ไม่ใช่ความผิดหวังครั้งแรกของเขานะครับเส้นทางลูกหนังของสปินาโซล่าผ่านอะไรมาบ้างขอบสนามจะมาเล่าให้ฟังกันครับ เส้นทางลูกหนังของเรโนโด สปินาโซล่าเรียกได้ว่าไม่ต่างไปจากรถไฟเหาะเลยแหละครับที่เดี๋ยวก็ขึ้นเดี๋ยวก็ลงไม่มีอะไรแน่นอนชีวิตของเขามักจะมีช่วงเวลาที่ดีผ่านเข้ามาให้รู้สึกว่ากำลังจะมีอนาคตที่สดใสรออยู่แต่ทว่าก็มักจะมีเหตุให้เขาต้องพบกับความผิดหวังครั้งแล้วครั้งเล่า ย้อนกลับในช่วงที่สปินาโซล่าอายุ สิบสี่ ปีในสมัยที่เป็นเด็กฝึกของเซียนาเป็นช่วงเวลาที่เขาควรจะสามารถพัฒนาฝีเท้าไปให้ไกลที่สุดทว่าเขากลับต้องมาพบกับฝันร้ายที่เกือบจะทำลายเส้นทางฟุตบอลของเขานะครับหลังต้องพบกับอาการบาดเจ็บที่ข้อเท้าอยู่พักใหญ่ซึ่งมันทำให้เขาเริ่มคิดถอดใจไปจากฟุตบอลในความโชคร้ายยังมีความโชคดีที่เขามีแม่คอยเตือนสติให้เขาคิดทบทวนถึงสิ่งที่เขากำลังจะทำลงไปซึ่งสปินาโซล่าก็เลือกที่จะฟังแม่ของเขาทำให้เขาตัดสินใจยังสู้เพื่อความฝันในการเติบโตเป็นนักเตะอาชีพให้ได้เมื่อผ่านฝันร้ายในครั้งนั้นไปได้เส้นทางฟุตบอลของสปินาโซล่าดูเหมือนว่าจะเป็นไปในทิศทางที่ดีขึ้นเขาทำผลงานกับทีมชุดเยาวชนได้อย่างยอดเยี่ยมกระทั่งฟอร์มไปเข้าตาทีมยักษ์ใหญ่อย่างยูเวนตุสจนต้องยืมตัวเขามาลองใช้งานกับทีมชุดเยาวชนในฤดูกาล สองพันสิบ ถึง สองพันสิบเอ็ด ก่อนที่สปินาโซล่าจะทำผลงานได้อย่างน่าประทับใจจนทำให้ทัพม้าลายตัดสินใจคว้าตัวเขามาร่วมทีมอย่างเป็นทางการถึงตรงนี้อาจดูเหมือนว่าสปินาโซล่ากำลังจะมีอนาคตที่สดใสรออยู่ในวันข้างหน้าแต่แต่ว่าความเป็นจริงมันไม่ได้เป็นอย่างนั้นเลยแหละครับการโยกย้ายไปร่วมทีมยักษ์ใหญ่อย่างยูเวนตุสแน่นอนว่าเขาต้องพยายามพิสูจน์ตัวเองกับทีมชุดเยาวชนให้ได้ซะก่อนถึงจะค่อยคิดถึงโอกาสขยับขยายขึ้นสู่ทีมชุดใหญ่ซึ่งเจ้าตัวก็สามารถทำผลงานกับทีมชุดเยาวชนของทัพมาลายได้อย่างน่าประทับใจนะครับสามารถพาทีมคว้าแชมป์ในชุดเยาวชนได้ในปี สองพันสิบสอง ไม่เพียงเท่านั้นครับเจ้าตัวยังคว้ารางวัลนักเตะยอดเยี่ยมได้อีกด้วยอย่างไรก็ตามไม่ว่าผลงานของสปินาโซล่ากับทีมชุดเยาวชนจะฟอร์มโหดขนาดไหนแต่ทว่าโอกาสที่จะขยับขึ้นสู่ทีมชุดใหญ่ยังเป็นเรื่องยากอยู่นะครับเพราะยังมีแข้งรุ่นพี่หลายคนที่ขวางหน้าในตำแหน่งเดียวกันกับเขาอยู่ทำให้เจ้าตัวยังไม่มีโอกาสได้เล่นกับยูเวนตุสก่อนจะถูกปล่อยยืมให้ไปเก็บเกี่ยวประสบการณ์กับทีมในเซเรียบีอย่างเอมโปลีและการปล่อยยืมครั้งนั้นไม่ใช่การปล่อยยืมตัวเพียงครั้งเดียวเท่านั้นครับทว่าสปินาโซล่าถูกปล่อยยืมตัวไปถึง เจ็ด ครั้งกับ หก สโมสรไล่เลียงมาตั้งแต่เอมโปลีเวอร์ตุสลาเซโน เซียนา อาตาลันตา วิเซนซา เปรูจา และกับอาตาลันตาเป็นหนที่สองครับ เมื่อเห็นเส้นทางค้าแข้งของเจ้าตัวเป็นเช่นนี้แล้วนะครับ อาจทำให้เรารู้สึกว่าเขากำลังจะกลายเป็นแข้งจอมพเนจร ที่ไม่มีทีมไหนให้ลงหลักปักฐานแบบจริงๆจังๆ หนำซ้ำยังต้องเจอกับอาการบาดเจ็บเล่นงานอยู่บ่อยครั้ง จนทำให้เขาไม่สามารถฉายฟอร์มเก่งได้อย่างต่อเนื่อง เส้นทางที่เต็มไปด้วยขวากหนามและความผิดหวัง มันไม่ได้ทำให้เขาถอดใจและคิดยอมแพ้เลยสักครั้งนะครับ กลับกันทำให้เขายิ่งต้องผลักดันตัวเองให้เก่งขึ้น เขารอโอกาสครับในการที่จะก้าวขึ้นสู่ทีมชุดใหญ่ของยูเวนตุสให้ได้ในสักวัน ในช่วงที่สปินาโซล่าถูกยืมตัวมาร่วมทัพอาตาลันตาเป็นเวลา สอง ฤดูกาลติดนะครับในปี สองพันสิบหก ถึง สองพันสิบแปด นับว่าเป็นช่วงที่เจ้าตัวสามารถแจ้งเกิดในเซเรียอาได้อย่างเต็มตัวครับ หลังสามารถก้าวขึ้นมาเป็นตัวหลักของทีมได้ พร้อมทั้งเริ่มฉายฟอร์มได้อย่างโดดเด่น โดยเฉพาะจังหวะการใช้ความเร็วที่สามารถสร้างสรรค์เกมได้อย่างสุดมัน จนทำให้ต้นสังกัดที่แท้จริงอย่างยูเวนตุสตอนนั้นเนี่ยนะครับเลือกจะไม่ปล่อยสปินาโซล่าให้ทีมอื่นยืมไปใช้งานอีกแล้ว และลองให้โอกาสเขาพิสูจน์ตัวเองสักครั้งในฤดูกาล สองพันสิบแปด ถึง สองพันสิบเก้า เพราะว่ามันก็เข้าอีรอบเดิมนะครับ สปินาโซล่าไม่สามารถเบียดแย่งตำแหน่งตัวจริงในทีมยูเวนตุสได้สำเร็จ เขามีโอกาสสวมเครื่องแบบม้าลายลงเล่นไปเพียงแค่ สิบสอง เกมเท่านั้น ซึ่งเจ้าตัวก็แทบจะไม่สามารถฉายฟอร์มเก่งออกมาได้เลย มีเพียงผลงานการทำแอสซิสต์ไปเพียงแค่หนึ่งครั้งเท่านั้น หากจะเรียกว่าเป็นซีซั่นที่ล้มเหลวของเจ้าตัวก็พูดได้นะครับ ซึ่งแน่นอนว่าด้วยผลงานแบบนี้ทางออกที่ดีที่สุดของทั้งสองฝ่ายคือต้องแยกทางกันแล้วล่ะครับและในที่สุดครับเป็นโรม่าที่ยังเชื่อว่าสปินาโซล่าจะสามารถคืนฟอร์มเก่งได้อีกครั้ง จึงจัดการคว้าตัวเขาไปร่วมทีมด้วยค่าตัวสูงถึง ยี่สิบเก้าจุดห้า ล้านยูโร ซึ่งนับว่าเป็นราคาที่สูงพอสมควรเลยนะครับ เป็นการลงทุนที่เสี่ยงอยู่ไม่น้อยสำหรับนักเตะที่แทบไม่ได้ลงเล่นเลยตลอดหนึ่งปี อย่างไรก็ตามครับ ทันทีที่เจ้าตัวได้ลงสนาม สปินาโซล่าสามารถทำให้เห็นว่าโรม่าไม่ได้ตัดสินใจผิดเลยแม้แต่น้อย เขาสามารถยึดพื้นที่ตำแหน่งตัวจริงได้ในทันที และกลับมาอยู่ในฟอร์มที่ดีอีกครั้งครับซีซั่นแรกกับทัพหมาป่า เขาฝากผลงานยิง สอง ประตูกับ สาม แอสซิสต์ นับว่าเป็นผลงานที่ใช้ได้เลยแหละครับ ช่วงที่เรียกได้ว่าฟอร์มของสปินาโซล่าเข้าฝักจริงๆ คงต้องยกให้เป็นฤดูกาล สองพันยี่สิบ ถึง สองพันยี่สิบเอ็ด แหละครับ ที่เจ้าตัวสามารถยิงได้ สอง ประตูกับ แปด แอสซิสต์ ซึ่งด้วยผลงานแบบนี้เนี่ยทำให้สปินาโซล่าสามารถเข้าไปนั่งในใจกุนซือทีมชาติอย่างโรเบโต มาชินีจนมีชื่อติดทีมไปลุยฟุตบอลยูโร สองพันยี่สิบ ครับว่ากันตามตรงนะครับ ก่อนเริ่มทัวร์นาเมนต์หลายคนอาจยังไม่รู้จักชื่อของสปินาโซล่าเลยด้วยซ้ำจึงไม่แปลกครับ ที่จะไม่มีใครคาดคิดว่าเขาจะเป็นนักเตะที่สามารถแจ้งเกิดได้ในศึกยูโรครั้งนี้ แต่ว่าเพียงแค่เกมแรกเท่านั้นนะครับ ไม่ว่าใครก็ตามที่ได้ชมเกมคู่อิตาลีกับตุรกี ต้องสะดุดกับฟอร์มการเล่นของสปินาโซล่าเพราะในเกมนั้นพี่แกเล่นได้อย่างสุดมันเอามากๆเติมเกมขึ้นลงตลอดทั้งเกม อีกทั้งจังหวะกระชากลากเลื้อยยังทำได้อย่างน่าตื่นตาตื่นใจครับ สามารถใช้ความเร็วเล่นงานแนวรับตุรกีซะหัวหมุน กระทั่งจบเกม เจ้าตัวสามารถคว้ารางวัล Man of the Match ไปได้ และไม่ใช่ฟอร์มดีเพียงแค่เกมเดียวเท่านั้นนะครับ แต่ทุกเกมที่เจ้าตัวได้ลงสนาม ก็สามารถทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยม โดยเฉพาะในเกมรอบ สิบหก ทีมสุดท้ายที่พบกับออสเตรีย สปินาโซล่าใช้ฟอร์มได้อย่างโดดเด่น ทำแอสซิสต์ได้ และเป็นอีกเกมที่เจ้าตัวคว้ารางวัล Man of the Match ครับด้วยฟอร์มที่ยอดเยี่ยมในศึกยูโร ส่งผลให้สปินาโซล่ากลายเป็นแข้งเนื้อหอม ตกเป็นข่าวกับทีมใหญ่ในยุโรปมากมายหลายทีม ซึ่งดูเหมือนว่ากำลังจะเป็นช่วงขาขึ้นของเจ้าตัวครับ แต่แล้วครับโชคชะตากลับมาเล่นตลกกับเขาอีกครั้ง เมื่อเจ้าตัวต้องมาพบกับอาการบาดเจ็บที่เอ็นร้อยหวายในเกมกับเบลเยียมรอบแปดทีมสุดท้ายจนทำให้เขาต้องพักรักษาอาการบาดเจ็บเป็นเวลานานกว่าครึ่งปี มันเป็นข่าวร้ายที่เกิดขึ้นได้อย่างผิดเวลามากๆนะครับ เพราะมันนั้นเกิดในช่วงที่เขากำลังอยู่ในฟอร์มที่พีคสุดๆในเส้นทางค้าแข้ง แต่กลับต้องมาเจออาการบาดเจ็บเล่นงาน จนต้องกลับมาเริ่มนับหนึ่งกันใหม่อีกครั้ง ซึ่งก็ไม่รู้นะครับว่าเขาจะสามารถกลับมาอยู่ในจุดพีคได้เหมือนเดิมอีกหรือไม่ หรือจะต้องใช้เวลาในการกลับมานานสักเท่าไหร่ มันน่าน้อยใจต่อโชคชะตาซะเหลือเกินนะครับ ที่ทำให้เขาต้องพบกับความผิดหวังครั้งแล้วครั้งเล่า ภายใต้ความผิดหวังของชายผู้นี้เนี่ยนะครับเขาไม่เคยที่จะแสดงออกให้เห็นถึงความเศร้าเลย หรือว่าจมอยู่กับความเสียใจเลยแม้แต่น้อยครับเขายังมีรอยยิ้มมอบให้กับคนอื่นอยู่เสมอ ซึ่งเชื่อว่าเรื่องร้ายที่เกิดขึ้นกับเขาในครั้งนี้ จะไม่สามารถทำให้เขาคิดยอมแพ้และถอดใจไปอย่างแน่นอน เพราะตลอดเส้นทางค้าแข้งของสปินาโซล่าเขาได้พิสูจน์แล้วว่าไม่ว่ามันจะยากเย็นแค่ไหน และเต็มไปด้วยอุปสรรคมากขนาดไหน เขาก็จะผ่านมันไปได้เสมอ และครั้งนี้จะเป็นอีกครั้งที่เขาจะก้าวและครั้งนี้จะเป็นอีกครั้งที่เขาจะก้าวข้ามผ่านมันได้ และจะสามารถกลับมาได้อย่างแข็งแกร่งดังเดิมครับ